การจัดการบริเวณโคนต้นทุเรียน ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงการจัดการบริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาหลายคำถามเหมือนกันนะครับว่า เราจะจัดการหญ้าหรือจัดการโคกต้นทุเรียนยังไงนะครับ ให้ทุเรียนเรามันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า โคนต้นทุเรียนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เราต้องมีการจัดการที่ดีนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับโรคเน่าคอดินจะมาหาท่านได้นะ มันอาจจะติดท่านได้นะครับ ถ้าท่านไม่มีการจัดการบริเวณโคนต้นบริเวณโคกทุเรียนให้ดีนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องการคลุมดินนะครับ เรื่องการคลุมดินนะ มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ว่าในช่วง หน้าฝนเนี่ย ผมจัดการเรื่องการคลุมดินยังไงนะครับ กับฟางข้าวนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ของผมนะครับ ในแปลงผมนะ ผมจะใช้ฟางข้าวในการคลุมดินนะครับ แต่เมื่อฟางข้าวเขาเริ่มมีการย่อยสลายนะครับ มันก็จะมีหญ้าขึ้นมาได้บ้างนะครับ ส่วนในช่วงหน้าฝนนะครับ ดูอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ถ้าท่านดูเนี่ยคือฟางข้าวผมจะย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ จะไม่มีฟางข้าวเหลืออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เติมฟางข้าวนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะ คือช่วงนี้มันก็มีฝนเริ่มมีฝนตกบ้างแล้วนะครับ ผมจะไม่เติมนะครับ ก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ จะไม่คลุมฟางข้าวนะครับ ถ้าท่านฟางข้าวท่านยังไม่ย่อยนะครับ ท่านยังคลุมฟางอยู่นะครับ แนะนำนะครับ ให้ท่านเปิด ออกมานะครับ เปิดโคนออกมานะครับ ให้อยู่ที่กึ่งกลางรัศมีทรงพุ่มนะครับ ให้อยู่ที่กึ่งกลางนะ บริเวณโคนนะครับ ควรที่จะเป็นดินโล่งๆนะครับ ควรที่จะเป็นดินโล่งๆนะ ในเรื่องของการคลุมดินนะครับ คือแนะนำนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ควรเปิดโคนนะ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องหญ้านะครับ ในกรณีที่มีหญ้านะครับ อย่างของผมนะครับ มีหญ้านะ บริเวณโคนต้นเช่นกันนะครับ จากโคนมาถึงกลางทรงพุ่มนะครับ ผมจะแนะนำให้ท่านถอนหญ้านะ ถอนหญ้าทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ จากกลางทรงพุ่มออกไปถึงปลายโคกเนี่ย ให้เราทำการตัดหญ้าได้นะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้ยาฆ่าหญ้าก็ได้นะ ส่วนการถอนหญ้านะครับ บางท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะมันไม่ควรถอนหรือเปล่านะครับ คือจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับ ก็คือเป็นทุเรียนปลูกใหม่ อายุยังไม่เกิน 7 เดือนนะครับ อันนี้นะครับ ห้ามถอนนะครับ ห้ามถอน ให้ท่านใช้วิธีการตัดเอานะ คือเปิดโคนโดยวิธีการตัดเอานะครับ ตัดหญ้าเอานะครับเล็มออกนะ แต่ถ้าต้นทุเรียนของท่านอายุเกิน 7 เดือนเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทำการถอนได้แล้วนะครับ เพราะว่าระบบรากฝอยเขาเนี่ยขยายออกมาไกลแล้วนะครับ ท่านก็เริ่มถอน ครั้งแรกนะครับ ก็คือให้รัศมีประมาณห่างจากโคนต้นประมาณสัก1คืบก่อนนะครับ ในช่วงที่อายุเกิน 7 เดือนขึ้นไปแล้วนะ แต่ถ้าต้นท่านโตแล้วนะครับ ปีกว่าไปแล้วนะครับ รัศมีกิ่งท่านออกไปกว้างแล้วนะครับ ท่านก็ควรที่จะถอนหญ้าไป ประมาณรัศมีครึ่ง ทรงพุ่มนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ควรเกินนั้นนะ เพราะว่าปลายทรงพุ่มเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของรากฝอยแล้วนะอันนั้นคือหญ้านะครับ บริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็บางท่านสอบถามเข้ามานะครับ อย่างของผมนะครับ ผมใช้วิธีการตัดหญ้านะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอานะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะ แต่สำหรับบางท่านนะครับ ที่มีจำนวนต้นเยอะนะครับ ท่านใช้ยาฆ่าหญ้าได้นะครับ แต่ว่าท่านต้องระวังนะครับ ไม่ควรให้ยาฆ่าหญ้านะครับ มันฟุ้งละอองนะครับ ไปโดนใบทุเรียนนะครับ มันจะ เกิดอาการเหมือนกับคล้ายๆลาใบจุดได้นะ เมื่อมันโดนละอองของยาฆ่าหญ้านะครับ ใบทุเรียนนะครับ ฉะนั้นนะครับ กิ่งที่ต่ำนะครับ กิ่งที่ต่ำท่านก็ควรตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะมันจะเป็นการยากนะครับ ต่อการจัดการหญ้าในแปลงของท่านนะครับ ในกรณีที่ท่านใช้ยาฆ่าหญ้านะ แต่อย่างของผมนะครับ ผมมีอยู่ 45 โคกนะครับ ผมก็เดินตัดเอาได้นะ ผมก็จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของหญ้านะครับ ถัดมานะครับ ผมจะแถมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเชื้อรานะครับ เชื้อรา ที่ดีเป็นยังไงนะครับ เชื้อราไม่ดีเป็นยังไงนะ คือโรคที่ เป็นประจำนะครับโรคที่มีผลกระทบเยอะนะครับ กับต้นทุเรียนก็คือโรคเชื้อรานะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะมีความรู้เรื่องโรคเชื้อราไว้บ้างนะ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เชื้อราที่ดีนะครับ เหมาะกับต้นทุเรียนนะครับ คือเชื้อราสีเขียวเท่านั้นนะครับ เชื้อราสีเขียวเท่านั้นนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ท่านเคยเห็น โคนต้นของผมที่มีราขาวเขียวนะครับ ขาวเขียวยังดีอยู่นะครับ ขาวเขียวยังดีอยู่นะ กับสีเขียวก็ยังเป็นราที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นขาวล้วนๆนะครับ ขาวล้วนๆดำล้วนๆนะครับ สีส้ม สีชมพู เหล่านี้คือเชื้อราที่ไม่ดีนะครับ ท่านต้องรีบกำจัดนะ ไม่ว่าจะถ้าเป็นทางชีวภาพท่านอาจจะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ หรือใช้บาซิลัสจัดการก็ตามถนัดนะครับ แต่ว่าท่านต้องรีบจัดการนะครับ ถ้าท่านเจอนะครับ สีขาว สีดำสีส้ม สีชมพูนะครับ ส่วนมากที่เจอที่บริเวณพื้นดินก็จะเป็นสีเขียวกับสีขาวนะ สีดำก็จะมีบ้างนะครับ สีดำก็จะมีบ้างนะครับ เชื้อรานะครับ มันจะขึ้นอยู่บริเวณรอบๆโคนต้นของท่านนะ ส่วนของผมนะครับ ถ้าเห็นที่โคนต้นของผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็นเชื้อราที่ดีนั่นเองนะ ก็คือจะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับ เพราะว่าผมมีการเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ หลายพื้นที่ก็ฝนตกแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ เพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาให้มันถี่ขึ้นนะครับ อย่างของผมนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้เดือนละ1ครั้งนะครับ แต่ถ้าช่วงเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับช่วงที่เริ่มมีฝนตกแล้วนะครับ ผมจะใช้ 15 วันครั้งนะครับ คือเดือนละ2ครั้งไปเลยนะ เพื่อเพาะเชื้อให้ไตรโคเดอร์มาเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพื่อจะคุมบริเวณโคกของเรานะครับ ไม่ให้เชื้อ ราต่างๆ เข้ามาทำร้ายต้นทุเรียนของเราได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีเชื้อราที่เกิดที่ต้นของเรานะครับ ก็จะมีสีขาว สีส้ม สีชมพูนะครับ เหล่านั้นเป็นเชื้อราที่ไม่ดีนะครับ ท่านควรที่จะเร่งรีบกำจัดนะครับ ถ้าเป็น ชีวภาพผมก็พูดไปแล้วนะ ก็คือไตรโคเดอร์มากับบาซิลัสนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเคมีนะครับ อย่างของผมเองนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ กับสีชมพูนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะสำหรับความคิดผมนะครับ ผมจะรีบกำจัดเลยนะครับ ซึ่งผมในแปลงผมนะครับ ผมใช้ตัวเฮกซะโคนาโซลนะครับ กับเมทาเล็กซิลนะครับ สลับกันฉีดพ่นอยู่นะ ส่วนของผมนะครับ ผมจะใช้ในแนวทางการป้องกันไปเลยนะครับ ผมจะฉีดทุกเดือนนะครับ ยาเคมีผมจะฉีดทุกเดือนไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการฉีดนะครับ เพื่อไม่ให้ไตรโคเดอร์มานะครับ ซึ่งเป็น ชีวภาพเนี่ยมันตายนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะว่าเรา ฉีดพ่นแค่ให้เป็นละอองเกาะใบนะครับ พยายามให้ไหลหยดปลายใบให้มันน้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าถ้ายาเคมีพวกนี้ไหลหยดลงดินนะครับ ไตรโคเดอร์มาที่เราเพาะเชื้อไว้มันก็จะตายไปด้วยนั่นเองนะ คือพยายามให้มันไหลน้อยที่สุดนะครับ อย่างของผมมันก็ไหลลงนะ แต่ว่าพยายามให้มันน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ทีนี้จะมาพูดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ส่งผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือราสีส้มนะครับ หรือราสนิมนั่นเองนะ ผมคิดว่าหลายๆท่านเจอนะครับ เพราะในแปลงของผมเองผมก็เจอนะ ตัวนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับ เราเข้าใจผิดนะครับ จริง ๆ แล้วเขาเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งนะครับเขาไม่ได้เป็นเชื้อรานะที่เป็นจุดสีส้มๆเป็นขุยๆเป็นดวงๆเป็นเหมือนกำมะหยี่นูนๆขึ้นมานะอันนั้นนะจริงๆมันเป็นสาหร่ายนะครับ มันไม่ได้เป็นเชื้อรานะครับ เราไม่สามารถใช้ยาเชื้อราฉีดพ่นเพื่อกำจัดเขาได้นะครับ เราต้องใช้ copper นะครับ มันมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ copper oxychloride กับ copper hydroxide นะครับ ซึ่งในแปลงผมเนี่ยผมจะใช้ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรที่เขาผสมกันมานะ คือมันสามารถใช้ได้ทั้งเชื้อราแล้วก็ทั้งสาหร่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งจากผลที่ผมทดลองใช้มานะครับ copper oxychloride บวก copper hydroxide เนี่ย จัดการได้ดีนะครับ จะสังเกตได้ว่าใบทุเรียนผมจะไม่มีเลยนะครับราสนิมนะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกเลยนะก่อนหน้านี้ผมเจอนะครับ ที่อยู่ที่ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมนะ ว่า เจอที่ลำต้นแล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเลย นี่นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้เห็นไหมมันจะเป็นรอยแตกอยู่นะครับ ผิวเปลือกมันจะแตกอยู่เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็น ขุยสีส้มๆขึ้นมานะครับ หรือราสนิมนั่นเองนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสาหร่ายนะครับ เป็นต้นเหตุคือสาหร่ายนะ แต่ชื่อเรียกก็คือราสนิมนะครับ ผมก็ใช้คอปเปอร์ออกซีคลอไรด์กับบวกกับคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์จัดการไปนะ มันก็หายนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใบผมก็สะอาดนะครับ ไม่มีแล้วนะครับราสนิมนะก่อนหน้านี้ต้นนี้นะครับ เป็นราสนิมเยอะมากนะครับ ต้นนี้เป็นราสนิมเยอะมากนะ ก็จัดการได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนก็จะมาพร้อมกับเชื้อรานะครับ พร้อมกับเชื้อรานะ เพราะฉะนั้นท่านควรมีการบริหารโคนต้นการจัดการที่ดีนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านอาจจะเจอหนึ่งนะครับ โรคเน่าคอดินนะครับสองนะครับ พวกราใบติดนะครับแอนแทรคโนสราใบจุดนะครับราสนิมนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ช่วงหน้าฝนนั่นเองนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ก็ฝนตกแล้วนะอย่างในแปลงของผมก็เริ่มมีฝนตกบ้างแล้วนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ